เท่าไหร่ สบายดีป่ะนะสบายดี เอ้ไป <laughs> ป้าแพงเน่ ทัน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  อ้าเก่งแท้หมอน้อยๆนี่ ขับรถให้ประตูขี่ก็ได้ ทัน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  สบายดีเด้อป้าลุงใช้พิงมาเลยบ่ มาเลย ไปพี่น้องเอ้ยมาเอาลูกสาวก่อนไหม ป้าเราเต็มเลยได้จังหวะพอดี4 โมงเนาะ เกือบทิมเขียวอ่ะติ <laughs> ทางยากพี่น้องเลยว่าถ้ามาจักก็มาเงินมานี่ ก็ออกมาเอาเครื่องแน่บ่ได้เอาประตูขับรถใหญ่มาเนาะ ฝนก็ตก เสียงหัวไฟบิวตี้ว่าบ่แม่นเนาะ ทางกะขุมมันใหญ่มันใหญ่ ตีนรถเปเมื่อกี้นี่สองคนบ่ไหวรับน้ำหนักบ่ได้ <laughs> ไปกาเมื่อเลย ตั้นตา
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สบายดีสบายดีสบายดีสาวคู่ก่อนสบายดี ไปดู
เอา
ไปดู
เอา ใช่ป่ะนี่
ยังคือเดินดีมันเอ้าใช่รถฮะน่ะ
ใช่ป่ะนี่เอา ใช่รถเอาบ่านี่เอา
รถที่ใช้ป่านี่
เอาบ่เห็นบ่านี่
สบายดีป้าลุงนี่ลูก
ย่างมาบ่
เดี๋ยวเบิ่งกล้องงามๆงาม
สบายดี โอเค
ด้วยเนี่ยแบบนั้นไอ้สาวครูบอก แต่ครูพัก
ไป รถเฮาบ่มีบ่นี่เดียว
ใช่ป่านี่
อยู่ใช่
ใช่
เออคันนี้บ่
ไอ้คอยรถได้หลงขาดขาด
คันนี้บ่ มาตีนรถกับแปบีเว้ย
หนึ่งสองสามสบายดีไหมไม่ด้วย
โอเค
สี่แบบอ่ะที่การ์ตูนเด็ดอ่ะ การ์ตูนเด็ดแล้วการ์ตูนดำ การ์ตูนดำวะ อันนี้วะ โอเคเอ้าไม่ใช่นี่
เอ้ามีฮอนรถบัดนี้
รถไฟนี่
ผ้ากระดำ
เป็นของหมู่บ่ เอายังมาอวดวันนี้ป้าลูกมาฟังเนี่ยยังนี่ ยังเด้บาทนี่ ยังนี่ ยังนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ป้าลูกมานี่
ในมาเก้า
โอ้แล้วมาเก้าลูก งามเจ้าเขียนยังนี่
ใช่การ์ตูนนะเห็นบ่
เขียนพอก็
หืม
เขียนพอก็
ไปดุม
อะไรมาเก่า
งามเก่งเก่งลูกเก่งหลาย ได้มาเก้าสองคนมาในห้องจ้ะนะ
อะไรก็จะดิน
ได้กับเสดินมื่อนั้นได้กับต้าบ่
นี่ อัน
พ่อว่านี่นะพ่อน้ำบ่ลูก
พอก็
พ่อกบนี่พ่อกบ
ท่อกลมลูกท่อกลม
พ่อกลมมันพ่อกบอีด่าไปอันหูมันยังอันหูกันน้ำได้ออกมาได้แล้วบ่
ท่อกลม
พิษตัวได้แบบนี้ก็ได้มาเก้า
ก็จะคิดอย่าง
บ่ได้เพียงเลยโอเค งามงามงามพี่น้องเลย
มันผิดอย่างน้อยดิ
เก่งเก่งเก่งชมเชยชมเชย ไปมานี่
ไปมากับฝนตกน้ำทางพร้อมพี่น้องไอ้ฝนตกห้ำ
อ่างรางวัลแม่อีกไง
มากับฝนตกห้ำรถก็จักเป็นหยังหลังก็ตอกว่าสิให้สร้างเบิ่งรถเผาแน่พี่น้องเอ้ย
นั่งหน้าบ่นั่งหลังลูกนั่งหลังเนาะไปพี่น้องมาเจอกันอยู่เด้อเนาะ
นั่งกลางเนาะ โอ้ย ไปไป
ไปไปจะไป อู้ห่านห่าน หอห่าน โอโอ
โอ้
อ๋อเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
ยังนี่จะบอกหัวบริษัทไปจากนี่หัวชกกระปอกไปจากนี่ไอ้ล่ะรถเพิ่นจอยนะ <laughs> ขึ้นลูกขึ้น พอ ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวรถแกรถ โอเค เอ้ยไปตลาดต่อ นี่ได้อยากไปไซลูก
เพื่อนเด้อ
เมื่อเลยไปซื้อข้าวงัวให้มีตู้กัน
ฮะ
ข้าวงัว
พอ
ข้าวงัว
พองัว
โดย
เป่าปุ๊บปุ๊บ
บ่
ชิดนะ
ใส่ส่วนข้าวงัวหรือใส่งัวใส่หูใส่หูใส่หูหลังงัว
ใส่หัวหลังงัว ใส่หัวหลังงัว
เอาส่วนข้าวงัวลูกทิ้งเมื่อละ
เขาก็บอกว่า
อยู่คนละห้องบ่ลูก เซอร์ตาได้เมื่อละ
ได้มา
ไอ้ตาได้มายังก็
ได้มาเจ็ด
น้องเชอได้มายังก็
ได้มาเก้า
อู้เก่งเก่งเก่งมื้อนั้นไอ้ตากับบิวดี้ได้มา8
แม่อันเฮาอัน เฮาเราทุ่งเสื้อ
เอ๊ะ
อันเฮาเราบายชีทุ่งชาติเราแม่เฮาเอาบอกแค่พูดเอามาชิบไปไว้มักมาชิบ
โอ้ บอกคือจะคู่ใช่ไหมบ่แม่มาชิบติลูกแล้วจะคู่อะไรบ่นี่ โอ้อย่าบอกว่าจะดูไผจะบอกต้องเขียนเอาคะแนนนะบอกต้องเขียนให้ ลองเอาสีมือตัวเองเนี่ยลูก เลิกเลิกพระสิบอกว่าแม่พระสิบอกจากครูว่าสีมือลูกสีมือไผเก่งเนี่ยแม่นไผได้หมัก10ถ้าสีมือบ่เก่งสีมือบ่งามก็ได้หมัก8หมัก7หมัก6หมัก5โอเคบ่
มีใบมาของเก็บ
ตั้งแสดงเด้อแสดงพวกอันยังแสดงความอันยังนะเพราะว่าแสดงความกล้าหาญแล้วก็เฮียนเก่งๆ
กดเอว เออ โอเค
มื้อนี้แม่บายสิมีรางวัลให้ลูกสาวอีก
เนี่ยไม่โตะอ่ะ
บ่แม่นนะเมื่อแม่สิไปลงจากรถอัตตาไปเด้อให้สบายเด้อโอเคปะ
เอ
เอออย่าพ่อแล่นไปเด้อแม่สิอัตตาจะไว้เด้อเฮ็ดสบายเด้อโอเคปะ
เค
เอ
ชิ
ออัตตาไว้แล้วก็เปิดตาออกมาเฮ็ดได้ไหม เฮ็ดได้ไหม เก่งเก่ง สาวครูพาสอนร้องเพลงอย่างแน่วันนี้ลูก พอเตียงดื่มจ้ะ
เขาควรนี่
เขากล้วย
เขาควรนี่
เขากล้วยคู่ยังบิวเนี่ย
โยงเยก โยงเยก
คู่ยังบิว โอ้ตาฟู
คือแล้วบ่
เจอเลย ไปพี่น้องมาเจอกันที่พุ่นอีกเด้อเนาะเจออยู่ตลาดแรงบ่ทำสิก็สิไปใช้ต่อเดี๋ยวเบิ่งน้องกัน เรามาเจอกันที่เพื่อนอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเนาะ
วิวหายใจดีกันเด้อ
เออก่อนเด้อชูงดีนี่กันเนาะป้าพี่น้องไอ้พวกพาอู้อู้อู้ ไงเงือกไงเงือกไงเงือกไงล้างไงล้างหูไงกัน อุ้ยเอาพาเราลืมบอกบิว เข้างัวเข้างัว
ไหนอ่ะ โอเคเนาะ
งัวน้อยๆอย่างนี้
นี่บ่
ทางเขาบ่ ไอ้ตู้ว่าทางเขาบ่ มีข้าวงัวบ่ เสือกข้าวงัว
นี่น่ะ อืม
มีหน่อยเนี่ยเห็นจะเอาเงิน เส้นเท่าไหร่เด้นะ
บ่
แบบไรเอาเงิน เป็นไม่นี่เลย
คุณไหนเฮ้ยพุ่นน่ะ
ไป
ในพุ่นน่ะ
ไหนอ่ะ
แม่น่ะว่าข้าวงัวแล้วอ่ะ
แบบนี้ป่ะฮะ
นี่เด้อข้าวงัว
มันมีช่องแบบบ่
เอาเชียวไปได้บัดนี้
มันเม็ดจักเม็ดเม็ดเท่าไร
ไม่หาพัน
เม็ด5,000อันนี้นะบ่แม่นบ่คือเห็นมีตู้ซื้อมาก็ว่าแบบนี้อ่ะเงิน แบบนั้นก็ จะแข็งบ่
อันนี้มันเป็นแบบนี้
อยู่ได้ลูกอยู่ได้เอาไม่จับไม่จับ เอาไปเคยซื้อรถจ้ะแม่น 5,000
เบิ่งอาเชียนั่นเอารถเขา
เอาเศษนึงว่าเราเอานะ
ที่น่าผัดดึงมาสองแสน
200,000บ่ เอาไว้ลูกบิว วิวหมวกหน่อย งามแท้บิว บิวแซมด้วย บิวสีชมพูบิว น่ะ สีชมพูชอบใช่ไหมลูก ชอบใช่บ้างดู แม่สั่งหมวกกันน็อกให้เจ้าเลย ว่าเพิ่นอยากได้หมวกกันน็อกพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้ดู อู้ เท่แท้นี่ หันมานี่ หันมา เฮ้ย ไอ้เฮ็ด บ่ต้องจ้อง บ่ต้องจ้องข้างมัน
300,000 ถึงเงินมา 200,000 เนี่ย
ว่าบ่ได้หลายกัน บ่ได้ค่อยค่าปานใดนะเงิน เอ้า สีชมพูวิวงามที่ลูกจะมากบ่ลูก เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ใส่หมวกพี่น้องเอ้ย เอ้า หูคักแท้ นั่งดีๆ เอ้า หูขึ้นยัง <laughs> มันฮ้อน เพิ่นบ่ค่อยมักปานใดเด้อ ปิดไปแล้วตลาดจ้ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ปลาลานก็ปิดแล้วบิว กระโปรงกระเป๋า เสื้อนักโคงนักเรียนเนาะพี่น้องเอ้ย ป้า ค่ำนี่มันปิดอยู่ เพื่อเก็บแล้ว แต่เมื่อยได้นี่เก็บ เออ เสียมเนื้อนะคือบ่ได้มีเนาะ โอ้ มันมีด้ามนะ
ด้ามนี้โดยสารมาเฮ็ดมาให้สองอันพุ้น
มื้อนั้นป้าตาไปหนึ่งได้มื้อนั้น
แบบนี้ครับ มันบ่รอดเอง
มันปุ่ม อันนั้นต้องเจาะเหล็กใส่ได้เพิ่นบอกอยู่ มิวเอ้ย อย่าออกนอกเลยลูก โอ้ ชื่อเกิบให้เจนนี่ก็ตัวนุ่มๆ นี่พวกเกิบเป็นไง บิวเอ้ย ออกรถ ออก เอ้ย ออกรถติ ออกทางนี่ลูก บิวบ่มักบ่เกิบ มีแต่แบบนี้ บ่เอาเว้ยลูก เจ้าหลายสิมีหม่องไว้เด้ การหดซัก
พอดีบ่เจนี่
ใหญ่โพด เบอร์หยัง เบอร์ 2 เบอร์ 22 เจนี่แม่นตัวนี้นี่ ตัวผู้ชาย ไปดูว่า มองเยอะไป
ถึงเมื่อแล้ว
โดดเลยลูก
เราไปซื้ออันนี้มาขายนะ
อยากซื้อเครื่องตัว
บ่ บ่ลูก ทำด้วย
ชื่ออันดับชื่ออันดับชื่อ
หึ หึ บ่แจ้งๆ ชัดๆ ชัด
ถ้าอยากซื้ออันดับชื่อนะ
ดังๆ ชัดๆ
แม่ถ้าอยากซื้ออันดับชื่อนะ
แม่เอ้ย ลูกอยากได้อันนี้ ระบายสี
แม่ลูกอยากได้อันดับชื่อนะ
โอ้ย แม่ แล้วแม่จะเอามาให้ อยู่ในกล่องเสื้อแม่น่ะ บิว อุ้ยเบิ่งมันสิบ่มีหม่องไว้เลยระบายสีบิวแม่เก็บไว้อยู่ได้ดุ ถามรู้ถามเท่าไรนะ
ปึ้มบางสูตรลายๆนะบ่ได้มีบ่ บางสูตรอันว่า11 12ขึ้นไปหั้นนะ บ่อันนี้มันมีแต่ห้อง
แต่10 ฮอด 19นะ
มีแต่ห้องฮอดแต่เก้า
อันเท่าไรโซซีนี่
35ตัวนี้55
เททงเททงเพิ่น อันนี้จ่ายไปฮะ
นี่ค่ะปึ้ม
ขอบใจแม่แม่บัดนี้
ขอบใจแม่
แม่บอกว่าอะไร กล้องอยู่ทางไหนลูกกล้องนะ แล้วเจะหันหน้าไปทางไหน
ขอบใจแม่
ใช่แล้วบัดนี้ ได้เงินมีเงินจ่ายเพิ่นบัดนี้ได้บัดนี้
แม่ละเอียดนี่
มีเงินเดียวนี่เด้อนี่น่ะใหญ่ไว้แน่เจ้าว่าสิไปหาเงินให้แม่ เอาไว้นี่ลูกให้เพิ่นไปจ่ายโซซีซะ โอเคปะ ถามมึงผ่าเช็ดอันนี้กันนะบิว พื้นเท่าไรเด้นี่ ลดได้ลูกลดได้ ไม่จะถามมึงผ่าเช็ดนั่นเช็ดเท้าเช็ดตีน ผ่านี่พื้นเท่าไรเนาะมีค่าพอค่ะ ห้านเปิดใหม่บ่นี่ พื้นเท่าไรนี่
35
35พื้นใหญ่เด้ พื้นตัวนี้เลยราคา
40ก็ได้จ้ะ
40
เอาจับขึ้น
บ่คือกันบ่คือกันบ่
คือกันใหญ่คือกัน
เอาสาม
เอาสามเอาสี่
สาม
อ่ะแม่สิบ่ว่าฟัง
ฮะ
แม่ละเอียด
เอาบัดก็เฮ็ดได้สบายนี่ติดหนี้เพิ่นไว้แล้ว ถามรู้ถามป้าดู
ถามปะเบิ่งดู
ติดหนี้ ถามป้าติดหนี้ได้บ่ ถามดูลูก หากระโรงเรียนถามได้ไหมถามป้าดู
เดี๋ยว
เอาเงินแม่หน่อยเดี๋ยวเฮ็ดได้สไปจ่ายเงินเพิ่นไป
จะ
ไปลูก
บ่ละ
ผ้าเปลี่ยนผ้าเช็ดเท้าเช็ดตีนพี่น้องนะเพื่อนน้ำเปียก เท่าไหร่
ที่200,000
ฮะ
200,000
200,000
บ่ให้อุ้งแค่เช้า
เช็ด
บ่แพงดอกใหญ่
อันนี้บ่
เออ
โอ้มีเบียกมีงานเนาะ120,000
เอาสักผ้าสักหยังมันแตกมันหยังเลยนะ
ซักผ้าไปผ้าใหญ่ๆถิ่มลงไปแล้วก็ตีนเหยียบ
เออเอาผ้าใหญ่ ลิ้นเหยียบเลยเขา
ฮีดดู ฮีดดูฮีดสิบดู
ไม่ไรก็ไร
อืม
ที่ตัวเอาวันนี้ได้ก็ไร
ไปไปไปเมื่อไป
ใช่
โอ้ยหลายใส่ ขอน้ำพอจะไปให้แม่เด้อบัดนี้เด้อโอเคบ่ อืม กล้าเว้าอยู่บ่ ฮะบ๊ายบายเลย
เงินทอนเงินเพิ่นทอนคือ
นั่งเถอะ
บ้างไม่บ่ให้แม่
เงินแม่เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
จักปีเลย
4 ปีปลาย สบายดีก่อน ให้ได้สบายดีป้านะ สบายดี เอ้ย ไป <laughs> ป้าแพงแน่ เปิดไมค์บ่นี่ อันนี้ก็หันจะบ่ อ๋อ <laughs> เป็นว่าเป็นลูกสาวเรา ขายเครื่องซอยเราได้บ่
บ่ได้
บ่ได้ <laughs> ฝนสิตกค่ำได้นี่ เลยขอบใจ ไปพี่น้องเอ้ย ซื้อผ้าเช็ด ผ้าเช็ดตีน ว่าฝนตกกับมาล้านแล้วเปื้อนเบิด แม่ซื้อเสื้อ สั่งเสื้อนี่ให้ตัวอยู่ ซุ่งซุ่งซุ่งเสื้อมาดิ นุ่งซุ่งเสื้อมาเลยว่าซั่น เออ จักเดี๋ยว ไป ไป โอ้ อ้ายเอ้ย ถ้าถามกับซี่แล้วน้องสิบ่ได้ผัวเลยเอ้ย อ้ายเอ้ย เห็นไหม ป้าตุ้ย ก็มาเจาะท่อ เจาะท่อ เจาะฮูไปเนาะ โอ้ เป็นหนองเด้อพี่น้อง เข้าดิ
ทางไปหน้ากับบ่ป้าแน่อ้ายเอ้ย
หาน้องแบบนี้แหละ น้องสิได้ผัวบ่ดี อ่านในติ๊กต็อกพี่น้องเอ้ย อ่านในติ๊กต็อก เมื่อเลยเอาเครื่องไป ว้าว ฝนสิตกแล้วนี่ ฝนสิตกหำหัวลูกสาวไปแล้วนี่ อุ้ย ยา
คือบ่เอาชุดอันนั้นมาให้น้อง
อยู่ในถุงพ่อเจ้าพู้นเด้
ถุงพ่อเจ้าอะ
โดย เป็นตาย้านแท้นี่
แม่
รถไอ้เนาะ บ๊ายบายก่อนเด้อป้าลุงเด้อเนาะ คลิปนี้จบไปก่อน ขี่รถขี่ราก่อน เอาเครื่องเอาของก่อน บาดนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ผู้โต๊ะห้าง โต๊ะห้างเนี่ยพี่น้องเอ้ย ซื้อรถนะ คนน้องเม็ดอะวิว ตำปากบอกรถนี่